ทำลายหกใช่ไแล้วพ่ออ้อมมือถึงหมไม่เอาลงมาออกมาออกคือเออเออออมีก็จับยืนนี่แล้วก็กดปล่อยลงไปรู้ว่ากล้องถ่ายอยู่อีเนี่ยมันรู ชิ้นขนาดหัวเจ็บเว้ยเขายังไม่เจ็บเลยป้าไม่เจ็บแผนอีกแล้วใช่ป่ะแม่มันรู้มันรู้ถ่ายกล้องอยู่ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่รู้ใช่รู้ใไ่ใช่ไหมถอดกระเพาะขึ้นมาใช่ใช่ใช่สิทำนี่ใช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 ่ต้องเช็ดสะอาดแล้ววอ้ยังยังไม่ได้เช็ดเลย็ยไม่เยอะที่ชูเช็ดเพราะหุ่นแรงหัวเลาะ